สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็มาดูเหรียญแบบ นะอันนี้ก็หายากเหมือนกันนะเอาว่าหายากแล้วกัน นะผมก็โอ้โหนี่ผมไปเจอนะ แล้วเกือบพันเหรียญนะผมได้เจอเหรียญเดียว แล้วก็ไปตรงกับร้านใหญ่ที่เขาประกาศในช่อง YouTube รับซื้ออะสวยๆนี่เป็นพันนะครับเนี่ยหลักพันนะ คือเหรียญกระสาบเนี่ย เอาว่าแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นสิ่งที่เขาเล่นกันอยู่ก็คือหนึ่งแหละถ้ามันมีการปั๊มที่เคยพูดกัน error coin error คือปั๊มผิดปั๊มเบี้ยวปั๊มโน่นปั๊มนี่คือมันมีโอกาสสอง ก็คือเหรียญที่มันมีลักษณะพิเศษขึ้นมาก็คือหัวพระเศียรกลับพระเศียรเอียงพระเศียรอะไรอย่างเงี้ย นะ มีราคา พระเศียรเอียงพระเศียรตรง นี่เขาเรียกลักษณะพิเศษละ หรือว่ามีตำหนิที่เขาเล่นกันคือหายากอ่ะมันต้องมีตำหนิบล็อกนี้มันเป็นตำหนิที่แบบไม่ค่อยเจออ่ะ ล้านเหรียญพันเหรียญหมื่นเหรียญแสนเหรียญมาเจอเหรียญเดียวอะไรประมาณอย่างนี้อาจจะเป็นบล็อกพิเศษขึ้นมา หายาก หายากก็มีการเล่นหาซื้อขายกันเช่นเหรียญนี้เหมือนกัน นะ เพื่อนเคยจำได้ว่าผมเอาเหรียญพระสุวรรณหงษ์เรือสุวรรณหงษ์เนี่ย ทำคลิปให้เพื่อนดูไปละนั่นคือเหรียญธรรมดาธรรมดา แต่เหรียญเรือพระสุวรรณหงษ์นะครับ มันมีหลายหลายแบบมากนะมันมีทั้งเหรียญค่อยๆดูกันไปเอาเหรียญนี้นี่ก่อนว่ามีตำหนิ ตรงที่เขาเล่นกันอยู่หรือเปล่า หรือเป็นตรงเป็นเหรียญที่เขาหากันอยู่หรือไม่ หายากหรือเปล่าเพื่อนๆถ้ามีเหรียญวันนี้ก็ลองไปหาดูแล้วก็ไป search ข้อมูลว่าร้านไหนหรือว่าที่ไหนเขามีการขายหรือการจำหน่ายพวกเหรียญกระสาบที่มันเป็น ของแปลกๆของหายากอย่างนี้ นะครับ เพื่อนๆลองดูนะนี่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่าทำไมมันไม่เหมือนกับของคนอื่น มันแปลกตรงไหนไหมหน้าเหรียญเหมือนกันไหมเพื่อนๆสังเกตนะพระบรมฉายาลักษณ์เหมือนกัน เหมือนเหรียญทั่วไป นะครับเหมือนทั่วไปเห็นไหม เพื่อนเห็นไหมเหมือนทั่วไป นะ เหมือนทั่วไป คือถ้าเพื่อนๆเห็นก็เฮ้ยมันก็ไม่มีอะไรนี่ว่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนไม่มีอะไรแปลกประหลาดเปลี่ยนแปลง เพื่อนๆมาดูข้างหลัง นะก็เป็นเหรียญปกติก็เรียกว่าหัวกลับอย่างเงี้ยถ้าเป็นมะหัวตรงโอ้โหมีราคาขึ้นมาอีก ปกติ ไม่มีอะไรดูแล้วมันไม่มีอะไรพิเศษเพื่อนๆดู นะเพื่อนดูนะ เห็นยังเห็นความแตกต่างอะไรหรือยังเห็นอะไรยัง เห็นอะไรยัง บางคนบอกให้ดูยังไงผมก็ดูไม่ออกอย่างนี้เดี๋ยวชี้ให้เห็นเลยนะ เพื่อนดูนะเพื่อนดูนะ นี่ไง เห็นไหม1 จุด 2 จุด นะ1 จุด 2 จุด เห็นไหม1 จุด 2 จุด นี่ครับ สวยๆอย่างนี้ ผมเห็นร้านใหญ่ๆนะครับอย่างร้านปนานร้านนี้ขอโทษทีที่เอ่ยชื่อ ราคาพันขึ้นเป็นพันแล้วนะเนี่ยเหรียญนี้เป็น 1,000 บาทเพื่อนมีเงินซื้อกับข้าวกินละ นะ1 จุด 2 จุด เห็นไหมครับนี่คือข้อแตกต่าง นี่คือข้อแตกต่าง นะ เพื่อนเห็นไหม นะครับนี่คือข้อแตกต่างนี่คือของมีราคาละหายากละ เหรียญรุ่นนี้มันยังมีอะไรที่พิเศษหลายอย่างมีหลายรุ่นมีหลายแบบเห็นไหมข้างหน้า เหมือนกัน ถ้าไม่สังเกตไม่รู้ นะ ไม่รู้เฮ้ย ไม่เห็นมีอะไรเลยแต่พอเรามาดูปุ๊บแล้วสังเกต ฮะเฮ้ยนี่เขาเล่นกันเนี่ยในของนี่คือของเขาซื้อหาราคามีราคากันเห็นไหมครับ สังเกต เห็นไหมทวนอีกครั้งหนึ่งเห็นไหม ที่หนึ่ง ที่สองนี่เห็นไหมและสภาพเหรียญดูสิ ดูดิ สวยงามครับตึงผิวขอบนะ มันอย่างนี้ถือว่ามีราคา สวย มีความแตกต่าง และยังมีความสวยงามราคาก็จะนะครับ เล่นหากันราคาก็จะสูง เห็นไหมหายาก สภาพสมบูรณ์สวยๆโอ้โหราคาก็จะว่ากันไปอีกแบบหนึ่ง นะ โอเคครับ เหรียญ สุวรรณหงส์ เหรียญที่หนึ่งผ่านไปนะไอ้ที่เขาบอกมีราคานะ พอดีผมไม่มีพระเศียรกลับ เอาว่าเขาเรียกว่าพระเศียรตรงแล้วกันเพราะปกติแล้วรุ่นนี้มันเป็นเหรียญหมุนเวียนเพื่อนจำไว้นะเหรียญหมุนเวียนผลิตออกมาเยอะถ้าทั่วๆไปก็เหรียญไม่ราคาก็ไม่ได้มีมากมายไม่สวยก็อยู่ที่บาท50 ตังค์อะไรอย่างเงี้ยเกินหน้าเหรียญไปแค่50 ตังค์แต่ถ้าสวยน่าจะเป็นเหรียญ2 บาท3 บาท แต่ถ้าพิเศษอย่างนี้ เป็นพัน เป็นราคาหลักพันนะโอเคเพื่อนๆ เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ